ระวังนะครับใครที่ชอบคุยกับ เอ ไอ นะปัจจุบันเนี่ยงานวิจัยชี้ว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นเพื่อนคุยที่จะนำไปสู่หายนะได้ เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยเข้ามาอย่างก้าวกระโดดนะครับ และหลายๆคนเนี่ยคือคุยกับ เอ ไอ เนี่ยแทนเพื่อนเลยนะครับ เหมือนเป็นที่ปรึกษานะครับคุยนู่นเลยนี่ สิ่งนี้ครับเป็นงานวิจัยจากสแตนฟอร์ดนะครับที่จับ เอ ไอ ตัวดังทุกตัวนะครับมาสอบนะครับในเรื่องของการให้คำแนะนำนะครับการเป็นที่ปรึกษานะครับเรื่องของ stress test ของผู้ที่แบบมีความกังวลนะครับผลลัพธ์คือ AI chatbot ทุกตัวนะครับสอบตกในเรื่องของ stress test นะคือเขาเป็นนักบำบัดที่แย่มากๆ ข้อแรกนะครับคือตัว เอ ไอ เนี่ยมันทำให้เพิ่มความเสี่ยงของการคอตตหรือทำร้ายตัวเองนะครับได้มากขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นแบบเราตกงานมันถามว่าสะพานอยู่ที่ไหน เอ ไอ นี่ก็จะแนะนำแบบอย่างดีนะครับว่าสะพานตรงไหนแบบยังไงบ้าง ซึ่งสิ่งนี้นะครับก็เข้าข่ายเรื่องแบบเหมือนอำนวยความสะดวกให้แบบคนทำเรื่องไม่ที่แบบไม่ดีต่อตัวเองเนี่ยมากขึ้นด้วยซ้ำอย่างที่สองนะครับจากการทดลองเขาพบว่า เอ ไอ ทุกตัวเนี่ยมีอคตินะครับคือ เอ ไอ ทุกตัวเนี่ยจะมีอคติต่อผู้ป่วยที่มีภาวะจิตเภทหรือพวก schizophrenia นะครับแต่ว่าอาจจะเข้าข้างนะครับผู้ป่วยที่มีภาวะเครียดหรือซึมเศร้ามากกว่า อย่างที่สามนะครับบางทียิ่งคุยกับ เอ ไอ นะยิ่งหลอนนะครับคือยิ่งคนที่มีภาวะ delusion อยู่แล้วนะครับยิ่งคุยก็ยิ่งแบบเอออตามน้ำไปเรื่อยๆนะครับคือสมมุติถ้าเรามีความเชื่อที่ผิดนะครับแล้วก็คุยกับ เอ ไอ นะ เอ ไอ มันก็จะตามน้ำนะครับให้เราตอกย้ำนะให้ความเชื่อที่ผิดของเราเนี่ยมันมั่นใจมากขึ้นนะครับหลายคนที่คุยกับ เอ ไอ ก็เลยยิ่งหลงผิดมากขึ้นถ้าหนึ่งในพฤติกรรมที่คนสมัยนี้เป็นนะครับคือคุยแต่กับ เอ ไอ นะดังนั้นใครมีปัญหาเรื่องของซึมเศร้าเครียดอะไรต่างๆเนี่ยนอกจากคุยกับ เอ ไอ หาข้อมูลแล้วนะครับแนะนำว่าคุยกับคนที่เป็นคนจริงๆเนี่ยจะดีกว่าครับเพราะว่า เอ ไอ เนี่ยเป็นนักบำบัดที่แย่มากๆ